สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีทุกคนอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศพี่น้อง ทีมงานโรงงาน MK Studio ครับแบรนด์ตู้จะเป็นของ ครับแบรนด์ตัวนี้จะเป็นของค่าย MK Studio ได้พี่น้องครับใช้ไม้กี่มิลข้างในยังสิ ครับพี่น้องอยากได้สั่งว่าสิเป็นหนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ขึ้นไปจนชุดใหญ่ล่ะพี่น้อง แต่เฮาสิเฮ็ดให้ได้ทุกสเต็ปครับ ตัวนี้จะเป็นค่ายของ MK Studio ครับพี่น้อง เราใช้ไม้อย่างเดียวพี่น้องใส่ไม้อย่างเดียวเด้อเสียงกลางบ่ว่าสิเป็นรถแห่ บ่ว่าสิเป็นเอ่อคาราโอเกะบ่ว่าสิเป็นลำซิ่ง หมอลำใหญ่พี่น้อง ทุกสเต็ป ทุกสเต็ปก็คือเอ่อ ของเฮาจะเป็นแบรนด์ของเฮาเองพี่น้อง จะเป็นโรงงานของเราผลิตตู้ลำโพงครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกเฮานำครับว่าสิเป็นตู้มือสอง ครับตู้มือสองที่เฮาเฮ็ดอ่าสมมุติว่าสั่งจากเฮาแล้วเฮาก็สิพ่นสีให้ใหม่เก็บสีให้ใหม่พี่น้องเก็บรายละเอียดต่างๆให้ ครับ เพราะว่าต้นฉบับต่างๆครับเพราะว่าจะมีสูตรของค่าย MK ของเฮาอยู่แต่เก่าครับ แต่ยุคแรก พี่น้องอยากได้เข้ามาชมใน แต่โรงงานของเฮาที่ประกอบตู้ มาได้ครับบ้านท่านครบ้านเลขที่สองหกได้พี่น้องบ้านท่านครตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา MK Studio ครับบริหารงานโดยน้องโคกครับมงคลสตูดิโอครับสร้างไพ่น้องเฟิร์สแบ็กสเตจครับบ่ว่าสิเป็นลูกบูทลูกแซม ลูกลบครับลูกบูท สร้างหม่อง ทีมงานเฮาครับผลิต แล้วก็จำหน่าย มือสองมือใหม่ครับ ภายในของเฮาเฮาสิบ่บอกว่าใส่ไม้จักมิลพี่น้องโตสโลปออกมาต่างๆครับพี่น้อง แต่ว่ารูปแบบก็คือยังเห็นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็จะขึ้นอีกประมาณสัก โหลนึงก่อนพี่น้อง แล้วทางในเฮาก็สิมีแผนก service การซ่อม ต่างๆครับ ช่างของเฮาก็สิมีหลายรุ่นแน่ทหารก็เป็นช่างนี่พี่น้องทหารเนาะ <laughs> บ่แม่นทหาร <laughs> ช่างนี่ครับทหารจริงๆ <laughs> ครับทางในเฮาก็จะเป็นมีเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ ครับนี่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแกะสลักตัวหนังสือจะช่อร่องต่างๆนะครับพี่น้องแล้วก็ ตัดไม้ครับเฮาใส่ถึงเครื่อง ตัดไม้บ้านเฮาปกติครับโต๊ะเลื่อยล่ะไป ครับก็ยังใส่คือเก่าแล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นตัว สโลปตัวยังได้หลายอย่างพี่น้องซอยกัน นี่คือต้นทางของเฮาพี่น้องก็ถือว่า อยากมาใช้บริการอยากมาอุดหนุนพี่น้องก็อย่าลืมมาครับ ร้านมงคลสตูดิโอครับ บริษัท เอ็ม เค Studio ครับจด ทะเบียนการค้าเป็นบริษัทแล้วพี่น้อง บริหารงานโดยน้องโคกครับโคกมงคลสตูดิโอครับ นี่เขาขึ้นอยากได้ดิบๆก็ได้พี่น้องครับอยากได้ดิบๆขึ้นดิบๆที่ยังไม่ใส่เหล็กบ่ทันได้ใส่สีพ่นสี เฮาก็เฮ็ดให้ได้ครับใส่ขอบเหล็กครับ หรือบ่ใส่ก็ได้ครับขึ้นดิบๆให้ก็ได้อยากได้ต้นทุนถูกๆสินค้าภายใน ทีมงานก็สิไอ้ เอานี่พาเบิ่งพี่น้องเอาพาชมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะรีวิวจักหน่อยพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นตู้มือสองของเฮียเล่าครับของอมิเจอร์ครับมือสองกับมีครับส่วนที่เฮาใส่กับมีครับ อ่าตู้โลตู้ซับเอฟฮอนครับนี่เบิ่งเอาทุกค่ายครับ อยากได้ตู้ฟังในบ้านเป็นตู้ซับเอาอาจสิมี ตรงนั้นตรงนี้แน่ว่างอยู่ข้างหลังก็ขออภัยได้หลายครับพี่น้องครับ นี่ตู้ซับเบสใส่กระเดื่องกล่องก็ดีครับแล้วก็ฟังในบ้าน นุ่มๆนวลๆแบบอิ่มๆแน่นๆครับสิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วได้พี่น้องราคาถูกๆพี่น้องโทรมาถามครับน้องโคกก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ศูนย์ สามเบอร์โคกได้พี่น้องโทรหาน้องโคกบริหารงานตัวเองครับ ลูกชายสร้างไพ่นี่แหละพี่น้องทั้งพี่ก็เป็นตู้มือสอง ครับอยากได้แบบใดอยากได้ตู้มือสองแต่ว่าทำงานเขาเก็บงานเก็บสีไม่หมดได้พี่น้อง คือมาส่งราคาเขากับต้นทุนกับซ้ำเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าเก็บสีให้เพื่อว่าเป็นรายละเอียดของ อ่า เอ็ม เค Studio มาแต่ใดครับพี่น้อง อยากได้ตู้ไม่ทุกค่ายครับเข้ากับแนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อครับเพราะว่าสิเป็นหมอลำใหญ่ลำสิ่งเขาแนะนำได้ครับปรึกษาได้ครับยินดี ปรึกษาได้ทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่ฮะดอกลำโพงมือสองครับอยากได้ราคาถูกๆก็มาครับมามามาครับโทรมาถามเด้อพี่น้องเด้อโทรมาถามศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ศูนย์ สามครับเบอร์โค้กเด้อพี่น้องโทรมาถามครับ อยากได้ไม้ลอยรุ่นใดครับไวเลสอ่าครับเฮดเซ็ตรุ่นใด ครับพี่น้อง ดอกลำโพงรุ่นใดมือสองครับนี่มือสองเด้อพี่น้อง ครับ นี่จังเฮาเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วครับเก็บสีให้ครับทุกอย่างเขาจะเก็บสีให้มือสองอ่ะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นจอ แอล อี ดี ครับกล่องก็มีครับกล่องก็ส่งไปเรื่อยๆจากน้องเฟิร์สเด้อพี่น้องเด้อครับ ฝากพี่น้อง ทั่วไทยทั่วโลกอุดหนุนครับลูกหลานครับ ที่จริงตัวช่างไพก็เฮ็ดมาอยู่แต่เก่าอยู่แล้วครับตู้ลำโพง มายุคลูกๆก็ให้ลูกบริหาร ครับ ก็ ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ให้ความ สนับสนุนอุดหนุนครับ มาตลอดทุกมื้อแหละพี่น้องทุกวันทุกมื้อเลยครับพี่น้องให้ ความ ไว้วางใจของ MK Studio ร้านมงคลสตูดิโอครับทีมงานเฮาสิคอยปรับปรุงร้านไปเรื่อยๆพี่น้องก็ ก็สิมีของมือสองเนี่ยของใหม่เนี่ยปนไปพี่น้องปนกันจังซี่แหละครับ บ่มาเฮาก็ส่งไปในในนั่นก็ได้ครับส่งไปแพ็คของส่งให้บอกแล้วพี่น้องเด้อโทรถาม ครับสินค้าเฮาก็มีอย่างเนี้ยบ่ได้ทันย่างเบิ่งตัวลืมตัว อันนี้สิมี power มือสองครับ อีคอริเซอร์ ปลั๊กไฟครับตัวคอร์ดตัวเกตตัวคอมทุกอย่างครับพี่น้องเนี่ย มีมิก อ่านี่ครับ อ่าพี่น้องเบิ่งเอาอยากได้ตัวใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อทาบก็มีครับพี่น้องทาบก็มี ราคาอาจจะสูงในจังน้อยครับโทรหาต่อรองกันเอากับน้องโคกเด้อพี่น้องเด้อ ครับทางนี้ก็มีมิกมีไม้นะครับ ครับโต๊ะว่างก็ยังบ่ทันแล้วเดี๋ยวสักหน่อยสั่งยามสิเข้ามาเฮ็ดไอ้โต๊ะโชว์ตัวหยังให้พี่น้อง ตอนนี้กระเบื้องต้นเอาแลกก็ยังว่างไปซะเกินครับ ถือว่าเป็นเฮ็ดมานานก็จริงอยู่ถือว่าเป็นร้านน้องใหม่ของโคกมงคลสตูดิโอครับร้านน้องใหม่ครับขอบคุณ ลูกเต้าเย่อ้ายหมู่พวกก็แล้วกันครับ แม่ป้าพ่อลุงเด้อซอยเฮียครับที่สนับสนุน เอ็ม เค มาครับเพราะว่าสิเป็นเสียติ๊ก เพราะว่าสิเป็นเสียติ๊กโคเทมเกียนที่ให้ ความสนับสนุน เอ็ม เค มาตลอดครับบริษัท วาเทค ของเฮียอ้วนครับเฮียส่งเฮานำครับอามิเจอร์ครับ ทีมงานก็ได้ใส่แบรนด์ของ มาตลอดพี่น้อง เอาสร้างไพ่จังใดก็ฝากไว้นำพี่น้องเบิ่งใน ใน ที่แต่ก่อนในห้องนี้จะเป็นห้อง stream ไลฟ์สดเลยพี่น้อง อ่ะไฟก็ยังบ่ได้เจ็บลงมาอยู่ <laughs> ไฟระบบไฟยังบ่เจ็บลงมาครับ มันก็บ่แน่ครับเพื่อมันเกิด เอ่อ เป็นสลับปรับเปลี่ยนมาอีกก็ ก็ต้องสลับล่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างสลับไปตามกาลเวลามันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวอยากได้ขาไม้ก็มีครับโฟโล่ก็มี ไฟ แอล อี ดี ก็มีครับนี่มุนนี่ไฟ แอล อี ดี ราคาบ่แพงพี่น้อง ฝากไปนำพี่น้องฝากไปนำครับสายไฟสายสัญญาณครับสายไม้ครับ ฟอลโล่ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ครับมี คอยไว้บริการพี่น้องให้ อันนี้คือเปิดร้านมาวันที่สิบเลยพี่น้องวันที่สิบยังบ่ถึงเดือนพี่น้องยังบ่ถึงเดือนครับฝากไปนำพี่น้องเปิดวันที่สิบ ที่ผ่านมา แล้วเขาก็สิมีของใหม่ๆเข้ามาว่าสิเป็น rack ใส่ ชุดแต่งว่าสิเป็น rack ใส่ power ครับก็สิเข้ามาเรื่อยๆครับอาจสิมี spare ในอย่างละห้าอย่างละสิบพี่น้อง พอสิเป็นขาโต๊ะ วางมิกเซอร์ทั่วไปครับ อันนี้คือเป็นซ้อมมือกันซื้อดอกพี่น้องเอาไว้คลายเครียด <laughs> ไว้แต่ทีมงานเราเทียดเวียกแล้วก็ เบาๆกัน ครับบ่ได้เป็นการพนัน ครับถือว่าเอาไว้ซ้อมมือคลายเครียดกันจังเล็กจังน้อย ครับอย่าลืมฝากฝากไปนำครับตู้ของแบรนด์ MK Studio ก็ภายในก็จะใส่เป็นไม้อย่างเดียว มีแต่ไม้อย่างเดียวพี่น้อง ตู้สองดอก อ่าสามดอก สี่ดอกเข้ากับเฮ็ดครับเฮ็ดให้ได้ตามที่ต้องการครับเข้ากับเฮ็ดตามไซส์ของเฮาได้พี่น้อง ตามไซส์ของ MK Studio ครับ กับภายในเฮาใส่ไม้จักมิลใส่ไม้อีหยังแน่ครับเฮาก็สิ ให้พี่น้องมาชมในโรงงานกันแล้วกัน จังซี่ล่ะครับไอ้จังตู้ เฮาก็เฮ็ดสีให้ใหม่ครับ ขอบคุณ น้องนุ่งทางศรีสะเกษที่ส่งมาให้ ลูกค้าก็จองแล้วครับจองแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับใหม่ๆนี่เนาะน้องมองเนาะอันนี้พ่นไปเติมอีกเด้พ่นอีกเด้
เก็บรายละเอียด
โอ้ไปเก็บรายละเอียดอีกเที่ย นี่ครับไปเก็บรายละเอียดอีกเที่ยครับที่ตู้มือสองเลยพี่น้องตู้มือสองแต่เรามาทำ บิ้วให้ใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดสีให้ใหม่ เฮ็ดสีให้ใหม่ โลโลหนึ่งสองสามสี่ห่วย <laughs> บิวให้ไหมพี่น้องเฮ็ดสีให้ไหมนี่แหละครับ อยากได้รุ่นใดมาพี่น้องอยากได้ตู้รุ่นใดสั่งโทรศัพท์มาก็ได้ครับจอง ครับบอกเขาเขาก็เฮ็ดให้ครับที่พี่น้องต้องการครับ ปรึกษาได้ครับใส่สิใส่งานแบบใดใส่คาราโอเกะ แบบใดสินะครับพี่น้อง ครับ ครับดีทุกค่ายครับพี่น้องตู้ลำโพงเด้อพี่น้องครับ ครับมืออาชีพ ทุกค่ายแล้วครับบริษัทใหญ่ๆครับ ว่าสิเป็นตู้บ้านเฮาตู้ ทางบริษัทครับแล้วแต่พี่น้องจะเรียกใส่เรียกหาเอาเด้อพี่น้องเอาสร้างไพ่เจ้าไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องฮักแพง สุขุสุคนสร้างไพ่ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องสวัสดีครับ